สร้างสรรค์ความบันเทิง ดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
กบเพื่อนรัก จะสละโสดแล้วนะ เศร้าใจจัง โทษทุกคน ฉันว่าทุกคนรอบข้างอะ แล้วพูดจริงๆหนูยังไม่ตื่นเต้นเลยอะพี่เก่ง
หายืมเครื่องประดับก่อน เอานี้ดีไหม
แต่ว่าขอบคุณนะคะ
อีเก่ง เด่นไปเลยนะ
หนูอาจจะยัง
ไม่ใส่ห่วง
ไม่เพราะว่าหนูอะ
ฉันแกล้ง
อาจจะยังไม่รู้ตัวป้าพี่เก่ง
ว่า
คุณบุ๋มคิดไงว่ามันยังไม่เสร็จพิธี
อ๋อ
ผมก็เลยไม่คิดจะตื่นเต้น
จริง
ถูกปะล่ะ
พี่จุ๋มแล้วหยิบ B263 ไปแล้วใช่ป่ะ
ว้ายขนลุก
B263 กี่ตัว
อยู่ที่นู่นมีค่ะ
มีเอาไปอย่างละสามตัวเลยหรืออย่างละตัวสองตัว
นี่ของเห็นคุณพิน
พี่จุ๋มเอาไปกี่ตัว
เป็นเจ้าใช่หนูเป็นเจ้าสาวที่ยุ่ง
ฮะ
เอาไปกี่ตัว
มากแต่ยุ่งทำงาน
สองบล็อกเลยเอ้ยตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่
3,000 กว่าบาทนะ
อืม
สอง
สองตัวใช่ป่ะแล้วก็ตัวเล็กเอาไปกี่ตัว
สองบล็อก
ไม่ตัวเล็กที่เป็นตัวมันมีสามตัว
เอาไปหมดเลยค่ะ
บล็อกไม่ได้ใช้มันมีสามตัวโอเคขายได้ตัวหนึ่ง
ไปหมดเลย
ไอตัวใหญ่ไม่ได้ขาย
ไปหมดเลยจ้ะ เธอจะไปสิ นั่งกินพื้นที่เลย
ไปแล้วก็ได้ เดี๋ยวจุ่มไล่
ถึงจุ่มไม่ไล่เก่งก็ไปอยู่ดีเนาะ
ไม่ไปเดี๋ยวพี่ไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเข้ามาไปส่งงานไอ้นี้ก่อนเพราะจุ่มทำให้ไม่ได้แล้ว
คิดว่าจะสะเทือนนี่เก่ง
ก็รอหนูออกไม่ได้หรอถ้าเสร็จแล้วเนี่ย
ยิง
ได้
หรือมันจะสายเกินไป
นี่เก่งแต่ว่าฉันต้องไปคุณบุ๋มว่ะ
ได้ บอกเขาว่ารู้เรื่องหมดแล้วรู้เรื่องรู้ราวหมดแล้ว ฮะครับพี่จุ๋ม
หนูคนนี้ค่ะ
ฉันรับปากพี่นนท์ว่า ฝากบอกพี่นนท์ด้วย
เด็กๆอยู่ข้างหน้ารอแล้วเนาะ
เออเขาแพ็คของเขามีเก็บของแพ็คของ
อืมมาเดี๋ยวจะเอาแทรกอันนี้เข้าไปไง
รอพี่นนท์อยู่
ตกหล่น
กอบอเป็นคนไม่แสดงออกใช่ได้ของยังคะเลขมายังวันนั้นถามหาเลขกับหนูใช่ไหมเอ้ถามว่าของมันยังส่งมาไม่ถึง ของถึงไหมคะ อาจจะช้าบ้างนิดนึงนะเพราะว่าพอออเดอร์มันเยอะหรือบางทีหนูต้องดึงของจากนู่นจากนี่อะไรเงี้ยมันนิดนึง ถ้าผิดพลาดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยทักหลังบ้านไว้ขอโทษนำหน้านำโด่งไปก่อนเลยเพราะว่า บางทีก็ มือแพ็คบางคนก็เป็นมือใหม่เริ่มแพ็คครั้งแรกๆก็คือช่วงนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
ด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เขาเริ่มไวกันแล้ว
แต่ว่าเขาก็เริ่มไวขึ้นแล้วแบบคล่องกันขึ้นแล้ว
ไม่เจอตั้งหลายวันแล้ว ไม่เจอ
หนูก็แบบรีบพยายามปรับปรุงทุกอย่าง
ชอบไหม ชอบไหมเอาไหม เอามา
ได้แล้ว โอเค
ไป
เกาหัวอีกละ พี่เกาเป็นลิงเลย
เอาไหม เราทำงานที่เหมือนตุ๊กตา งงละงงละ
ฮะฮะแครอท Street อะไรนะ ปลูกแครอทอ๋อพรุ่งนี้มีอ๋อไม่ใช่แครอทฉันก็อ่านเป็นแครอท Street คือสมองคือคิดแต่เรื่องของเล่น บางทีก็ท้อใจกับตัวเองเหมือนกันนะ เขาชื่อแครอท อะไรปลูกแครอทที่อะไรดาวอะไรของเขาอะฉันอ่านเป็นแครอท Street
ถึงจะเห็นพี่แอมเหรอ พี่เก่งเรียกเหรอ
พี่จุ๋ม ถุงไม่พอใส่อ่ะ
พี่เก่งเหรอ
อ่ะ
ไม่พี่เก่งเหรอ
ช่วยด้วย my girl
นี่นะ มันก็หรอเลย พี่กินได้
ถุง
พี่จุ๋ม
ถุงอะไร
เนี่ย เอางี้เอาไม่พอแม่นาง อ่ะถุงนี้เหรอถุงนี้มันมีอย่างอื่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวหาของซ้อนก่อน
กินไม่ได้อันนี้มันกินไม่ได้
ถุงใหญ่เราหมดแล้วเนาะ
เอามันออกไปก่อนเอาไปเธอไปจัดการเคลียร์กับน้องเองอะ
มา อ๋อมีแค่นี้ที่ไม่พอใช่ไหม
ก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยว
จับแล้วอุ้ยจับแน่นด้วย จับให้จับหน่อยให้จับหน่อยจับแน่น
อ่ะ พี่จุ๋มอันนี้อีกอันหนึ่งไป
จับแน่นแต่จะใส่ปาก
อันนี้เข้าเก็บ
มา ไอแคทใส่ในถุงนี้
พี่เก่งคะ
ค่ะ อุ๊ย
เอ้ยถุงเท้าดูชี้ได้ไหม
ไหน
พี่ฟาดไว้ตรงขอบเก้าอี้นะขอบโต๊ะขอบ
รองเท้าครบสองคู่แล้วเนาะ
ถุงเท้านะ